ชื่อนุกนะคะ ร้านธีระชัยโฮมบิวอำเภอห้วยแถลงนครราชสีมาค่ะจำหน่ายวัสดุก่อสร้างค่ะ ปัญหาเรื่องเงินไม่ตรงกับแบบว่าระบบบัญชีทำให้ต้องเสียเวลาในการตามหาเงินหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตรงจ่ายเงินที่มันสามารถเหมือน track ได้เลยว่าจ่ายค่าอะไรหมวดหมู่อะไรอย่างเงี้ย มีรายงานให้ดูข้างหลังด้วย จะได้เหมือนแบบว่าตามได้ง่ายขึ้นแทนที่เราเหมือนว่าจะจดใส่สมุดทำผ่านเครื่องไปเลย แล้วก็มีฝั่งรับแคชเชียร์เขาก็จะมีปัญหาเหมือนกันเหมือนแบบว่าเวลายุ่งๆหรือเยอะๆเนี่ยเขาก็จะรับไม่ตรงถอนไม่ตรงเงินหายเหมือนกันช่วยให้พนักงานหรือว่าเจ้าของเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นปลอดภัยดีอะค่ะ ตรงที่รหัสมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ หายห่วงว่าใครจะแบบมาเปิดตู้ มีเวลาว่างไปทำอย่างอื่นมากขึ้นหายปวดหัวกับเรื่องหาเงินไม่เจอ ไม่ต้องมาพะวงเรื่องเงินไม่ตรงแล้วทำงานแบบไม่กดดันร้านธีระชัยโฮมบิวนะคะ อยู่อำเภอห้วยแถลงค่ะจำหน่ายวัสดุก่อสร้างทุกชนิดค่ะ พวกกลุ่มก่อสร้างฮาร์ดแวร์ อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาอุดหนุนได้นะคะ